ครูจะเล่น manual นะครับเป็น stage มือแล้ว save ให้สำหรับลูกน้องที่จะทำต่อไปได้นะครับผมโอเคช่วงแรก stage แรกผมจะตัดเปรี้ยวก่อนเลยนะครับ ผมจะเล่น 5 บาร์ยาวไปก่อนนะฮะ ให้ความเปรี้ยว acid ช่วงแรกของ stage แรก 10 ml เนี่ยหายไปก่อน คราวนี้มันอยู่ที่เบอร์บดของเราด้วย ทำให้ด้วย ขอสัก 10 ml นะครับ อ่ะ 9 บาร์ไปครับผมช่วง stage หวาน เวลาดีมากนะครับผมท่านผู้ชม ดูครับเวลาช่วงนี้ดีมากๆนะฮะเดี๋ยวดูตอนจบนะครับผมจะพีลงมานะครับ จบครับ ขอชิมช็อตก่อนนิดนึงนะครับผมก่อนเอาไปทำนมเนาะ โอเคเชิญครับคุณครูครับผม โคตรดีครับผม
ข้าวผ้าเราไปไว้ไหนแล้ว
นี่เลยครับอ้าว
วันนี้รู้สึกยังไงนี่เป็นครั้งแรกที่เคยใช้
ใครจะไปเรียนลาเต้อาร์ตกับคุณครูนะฮะก็ติดต่อผ่านครูมาได้เลยเดี๋ยวครูจะหักหัวคิว มา
ลอง
สายขายซาตาน
อย่างนี้
เลยครับ นี่
เราสามารถจับตรงนี้ได้เลยใช่ไหมหรือว่าลอง
ครูทัดไหมครูทัดไหมครูทัดครับครู
ครับ
แล้วไม่แกล้ง ร้อนแน่นอน
เรียบร้อย
สามารถตั้งขึ้นลงได้ไหมครับความร้อน ได้เนาะ เนียนกิฟต์ระดับสูง
ดีอ่ะนิ่มดีอ่ะ
แล้วราคาไม่แพงด้วยครูในงานแค่55,000เองโคตรถูก เดี๋ยว นี่ของแท้ต้องอย่างนี้นะ
แต่ว่าเทได้หรือเปล่า
เนียนกริบนะเฮ้ย
นี่มาแข่ง เออเล่น
นี่
เออ
เนียนกริบ
เออ
การ steam เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ perfect นะฮะ
เราไม่รู้นะมันจะเป็นยังไง
นี่ดูคุณครูเขานี่เอาเข้าไปดูนะเอาไอ้เฮกนะ เอาไอ้เฮกนะนี่คุณครูนะ นี่ ยอดนะ
ความมันลื่นเนาะ
กริบ
เสียงเพลงบิ้วมากเลย
ใช่บิวมากเลยเขาบิวให้ครูโดยเฉพาะเลย
แก้ตัวนะ
ยอด ว้าว เก่งมากเลยเนี่ยนะครับผม
เออนี่ครั้งแรกเอ้ยแต่มัน อาจจะต้องดึงอากาศเพิ่มอีกนิดนึงค่ะเพราะว่านมมันค่อนข้างบางไปหน่อยดีนิ่มมาก
กับราคานี้นะฮะซื้อปุ๊บเสร็จเดี๋ยวก็ได้เรียนกับครูด้วยก็จ่ายตังค์กันมาซะครับท่านผู้ชมครับผมจัดไปเลยครับและอย่าลืมว่าโอกาคาเฟ่กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้และก็แดกก็แซ่บ